ก็หวัดดีท่านผู้ชมทุกคนกันด้วยนะครับวันนี้อยู่ผมกับมีอีกแล้วเนาะกับในเกม Vanguard Zero นั่นเองเนาะก็อยู่กับการอัปเดตข่าวสารเนาะประจำวันที่5นะครับเดือนกุมภาพันธ์นะครับว่าส่วนของการอัปเดตข่าวสารในรอบนี้เนี่ยจะมีอะไรมากันบ้างครับก็ส่วนของรอบนี้เนี่ยก็จะมีส่วนของ clan event มาใหม่เนาะก็คือจะเป็นส่วนของ clan event ของ Genesis นั่นเองนะครับซึ่งจะมีอยู่แค่สายเดียวนะครับก็คือจะเป็นส่วนของสายสมบัติสวรรค์นั่นเองเนาะนะครับนะท่านผู้ชมก็ส่วนของคลิปนี้เนี่ยเดี๋ยวผมจะมาบอก quest อำลาภาค GZ ด้วยเนาะนะครับอ่ะโอเคนะครับก็ส่วนแรกเลยนะครับก็คือจะเป็นส่วนของ clan event เนาะประจำรอบนี้นะครับก็คือจะเป็นของ Genesis นั่นเองนะครับส่วนของวันมาเนี่ยก็คือจะมาวันที่6เนาะเดือนกุมภาพันธ์นะครับตอนเวลา 10 โมงจนถึงวันที่ 14เนาะตอนเวลาตี 2:59 นาทีนั่นเองนะครับส่วนของร้านค้าเนี่ยก็จะอยู่ถึงวันที่ 17เนาะตอนเวลาตี 2:59 นาทีนั่นเองนะครับในส่วนของการ GR นะครับประจำอีเวนต์นี้เนาะก็จะเป็นส่วนของสมบัติสวรรค์ขั้นสูงสุดแห่งสหพันธ์มิโนวานะครับ skill ทำอะไรได้บ้างก็ skill Vanguard skill แรกเลยก็คือใช้ได้1 turn ต่อ1ครั้งนะครับใน turn ของเราทำการนำการ์ดที่ติดชื่อสมบัติสวรรค์จากใน soul ของเรา3ใบลงสู่ drop zone unit นี้จะได้รับ power บวกอีก 10,000 และได้รับความสามารถต่อไปนี้จนจบ turn skill Vanguard ก็คือเมื่อ unit เนี้ยโจมตีจั่วการ์ดขึ้นมือ1ใบและจะได้รับ drive check บวก1จนจบ turn แล้วก็ skill Vanguard อีก skill หนึ่งก็คือ skill GB3 ใช้ได้1 turn ต่อ1ครั้ง เมื่อ unit เนี้ยโจมตีทำการนำการ์ดที่ติดชื่อสมบัติสวรรค์จากใน soul ของเรา 6 ใบลงสู่ drop zone และทิ้งการ์ดบนมือ 1 ใบ ถ้า unit นี้โจมตีเสร็จทำการ stand unit ที่ติดชื่อสมบัติสวรรค์ทั้งหมด และ unit นี้จะได้รับ drive check -3 จนจบ turn นะครับ อันนี้คือ skill ของมิโนวาเนาะที่เป็นเกรด4นั่นเองนะครับ ถามว่า skill มีการโดนปรับเปลี่ยนอะไรมาบ้างไหม skill ก็มาตามเหมือนของจริงเลยนะครับนะไม่มีการโดนปรับเปลี่ยน skill อะไรเลยเนาะเอาจริงๆอ่ะคือผมมองว่ามิโนวาควรที่จะโดน buff บ้างนะ เพราะว่าไอ้ส่วนของ skill ที่ 1 กับ skill ที่ 2 ของน้องนางเนี่ยคือมันเป็น skill ที่ค่อนข้างที่จะใช้ soul เปลืองมากเลย เพราะว่าส่วนของอาการถอด soul ของมิโนวาเนี่ยคือมันใช้ soul เยอะไงนะครับนะแต่ว่า skill มันก็โหดดีนะครับนะท่านผู้ชมอ่ะโอเคเนาะอันนี้คือส่วนของ skill ของสมบัติสวรรค์ขั้นสูงสุดแห่งสหพันธ์นะครับมิโนวาเนาะโอเคนะครับ ส่วนต่อไปนะครับก็คือจะเป็นส่วนของร้านค้าแลกเปลี่ยนนะครับร้านค้าแลกเปลี่ยนในรอบนี้เนี่ยก็จะมี GR เนาะ1ใบนะครับ Triple R นะครับประมาณ4ใบเนาะนะครับมีเกรด3นะครับ1ใบมี PG Triple R 1ใบเนาะแล้วก็เกรด4นะครับ2ใบนั่นเองเนาะแล้วก็ส่วนของ Double R นะครับ Double R เนี่ยก็คือจะมีประมาณ6ถึง 6 ใบนั่นแหละนะครับนะท่านผู้ชมแล้วก็ ส่วนของตัว R นะครับส่วนของตัว R เนี่ยเยอะนิดนึงนะครับก็จะมีประมาณ เยอะเยอะนะครับก็จะมีประมาณ 5-7 ใบเนาะนะครับมีผู้เริ่ม 2 ใบด้วยนะ แล้วก็ตัว C นะครับตัว C มี 2 ใบเนาะนะครับนะท่านผู้ชมอันนี้คือส่วนของร้านการ์ดนั่นเองเนาะแล้วก็ส่วนที่ขาดไม่ได้เลยนะครับก็คือจะเป็นส่วนของซองการ์ดของเดือนนี้เนาะนะครับ sleeve มีโนวาเป็นอุ้ยมีไทยแรกด้วยอ่ะโอเคนะครับนะก็ อันนี้คือส่วนของร้านค้าแลกเปลี่ยนนั่นเองเนาะก็ลิ้นก็อาจจะรวนๆนิดหนึ่งนะครับเพราะว่าตื่นเต้นนั่นแหละนะครับส่วนของ sleeve นะครับในรอบนี้เนี่ยที่เป็นของ quest นะก็จะเป็นของตัวนี้ผมแล้วก็ส่วนต่อไปนะครับก็คือจะเป็นส่วนของ buff skin คูณเนาะส่วนของ buff skin คูณเนาะในรอบนี้เนี่ยก็จะมีทั้งหมด4ตัวเหมือนเดิมนั่นแหละนะครับก็คือจะเป็นตามนี้เลยนะครับก็คือจะมีคาเงโร่เนาะนุบาธามะนะครับออราเคิลแล้วก็เนโอเนต้านั่นเองนะครับผมนะฮะอันนี้คือส่วนของ buff skin คูณเนาะใครที่มีส่วนของ buff skin คูณไหนเนี่ยก็อย่าลืมเอามาเล่นกันด้วยนะครับโอเคแล้วก็ส่วนต่อไปนะครับ
クエストを探してるのか？そうだな。これなんかどうだ？わからなかったり、迷うことがあるなら聞いてくれ。
แล้วก็ส่วนต่อไปนะครับก็คือจะเป็นส่วนของ quest อำลาภาค GZ นั่นเองเนาะส่วนของ quest อำลาเนี่ยให้ทำอะไรบ้างก็เล่นหรือกวาดล้างกับผู้ใช้เซรอสดากอนทั้ง 4 ในโหมดเกมิโซตัวละครละ 15 รอบ เราจะได้รับเหรียญนะครับรวมทั้งหมด 4,400 เหรียญเนาะถามว่ามีใครบ้างก็เดี๋ยวผมจะให้คนตัดต่อเขาขึ้นมาให้นะครับแล้วก็เล่น rank fight หรือสนามฝึกรวมทั้งหมด 10 รอบเนาะรับเหรียญรวม 1,800 เหรียญนั่นเองนะครับทำ VP ให้ครบ 500,000 ครับรับเหรียญรวมทั้งหมด 3,000 เหรียญเนาะส่วนของ quest สุดท้ายเนี่ยก็คือให้ทำ VP นะครับให้ครบ 1 ล้านเนาะรับส่วนของป้ายฉายานะครับ อันนี้คือส่วนของ quest อำลาภาค GZ เนาะนะครับที่มีทั้งหมดนะครับในรอบนี้นั่นเองเนาะนะครับ ก็ส่วนของคลิปนี้เนาะก็จะมีไว้เท่านี้นั่นเองเนาะก็อย่าลืมเนาะกดไลค์นะครับเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะกดติดตามเนาะเพื่อติดตามการอัปเดตข่าวสารนะครับของเกม Vanguard Zero ไว้ได้เนาะวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับบ๊ายบายครับผม
右は。